ดีจ้า ตอนนี้ Minecraft 1.2.0.2 ได้เข้ามาใน Minecraft แล้วนะครับผม ก็เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดของตอนนี้นะฮะ แล้วก็เพิ่งไม่นานมานี้ตะกี้นี้เองก็ได้ลงไปใน Play Store เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปอัปเดตได้ นี่ฮะ อัปเดตฟีเจอร์นี่ผมจะพูด ฟีเจอร์ในเว็บตัวเว็บนะครับผมเว็บ beta ครับผมตอนว่า1.2เพิ่งเข้าไปใน Google Play ตะกี้นี่ครับผม มาเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าครั้งนี้เขาอัปเดตอะไรมั่งนี่เป็นภาพคร่าวๆส่วนตัวนะฮะ สิ่งที่จะ มีใน 1.2 ก็คือ Stained Glass หรือ กระจกหลากสีให้ไว้ใช้กับ beacon นะครับผม Firework ไว้ใช้กับตัวปีกเพื่อ boost ให้บินได้นะครับผม มี banner มี นกแก้ว armor stand เกาะนะครับผม เปลี่ยนท่าได้ มี juice box music disc แล้วก็ มีตัวหนังสือ กับตัว generate world ใหม่นะครับผม เพิ่ม game rule เข้าไป แล้วก็เพิ่ม ตัว starting map ตัว Bonus chest trace player เนี่ย ก็มี player permission ไว้สำหรับ ควบคุมภายในเซิร์ฟเกมนะครับผม แบบเล่นแลนนะฮะ เล่นแลนก็สามารถคุมได้นะครับผม จะ จริงๆมันมีภาพนะครับผม แต่ว่าพยายามแค่นั้นนะ โอเคเอาละมีซอมบี้ villager ที่เป็น spawn egg แล้วนะฮะ ส่วนทีนี้ก็ยังมีเท่านี้ครับผม ทางทวิตเตอร์ก็คึกคักกันใหญ่นะครับผม เพราะว่าอัพ ถ้าคุณดูจากเวลาให้ดีๆ นี่คือเขาอัพเร็วมาก เดี๋ยวอัพ เดี๋ยวอัพ เดี๋ยวอัพนะครับผม ก็ ลองไปทดลองได้นะครับผม 1.2 Better Together นะฮะ